ใช้นะครับแต่ปัญหาของเคลือบหลุมร่องฟันก็คือว่าจะต้องทำในฟันที่ไม่ผุอ่ะถ้าฟันผุแล้วนี่ทำไม่ได้แล้ว สองก็คือว่าแล้วฟันที่ไม่ผุเนี่ยก็มักจะอยู่ในเด็กอะฮะเด็กป.1 ป.2 เนี่ย เขามักจะไม่ค่อยอยู่นิ่งให้หมอทำง่ายๆอ่ะน้ำลายก็เยอะ ดิ้นด้วยบางคนกลัวอีกนะฮะอันนี้เป็นปัญหาของการทำเคลือบหลุมร่องฟันนะครับแต่ว่าเด็กบางคนก็ดีนะครับช่วยหมอก็คือถ้าสมมุติว่าหมอทำได้อย่างเยอะๆอย่างเงี้ยฟันก็จะลดลงแน่นอนครับเรื่องของโรคฟันผุ นี่เป็นภาพของการเคลือบหลุมร่องฟันขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ สำหรับท่านที่ฟังอยู่ก็สามารถที่จะไปบอกเล่าให้กับคุณครูบอกเล่าให้กับผู้ปกครองฟังได้นะครับขั้นแรกหมอจะต้องเลือกฟันที่ไม่มีลักษณะของฟันผุ แล้วก็ทำการเป่ากันน้ำลายให้ดีเห็นไหมครับนี่ใช้สำลีกันให้แห้งเลยต้องทำให้ฟันนี้แห้งเลยไอ้ขั้นตอนทำให้แห้งเนี่ยยุ่งมากเพราะลิ้นตรงนี้โอ้โหสะบัดไปสะบัดมานะครับ พอทำให้แห้งเสร็จแล้วหมอก็จะใช้เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นกรดอ่ะกรดเข้าไปทำให้ ผิวฟันมันเป็นหลุมเป็นร่องขรุขระพอเป็นหลุมเป็นร่องเสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดฟันก็จะเป็นสีขาวขุ่นตรงนี้ครับพอเป็นสีขาวขาวขุ่นตรงนี้ก็ทาวัสดุเคลือบหลุมร่องฟันเข้าไปแล้วก็ฉายแสง วัสดุหลุมร่องฟันก็จะยึดติดกับฟันเป็นระยะเวลานาน เห็นไหมครับอันนี้จากหลุมลึกๆนะฮะอันนี้หลุมขาวๆนี่คือหลุมก็ตื้นขึ้นแล้วพอหลุมตื้นขึ้นแล้วฟันเศษอาหารไม่ติดฟันก็จะไม่ผุอะครับ วิธีการดูแลเพื่อไม่ให้เกิดฟันผุก็อย่างที่หมอเรียนไปละ แปรงฟัน ปรับปรุงพฤติกรรมการบริโภคอาหารนะครับลดอาหารหวานลดความถี่ไม่ทานจุบจิบแล้วก็ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์สำคัญก็คือว่ามาหาหมอฟันอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยเขาบอกว่าปีละ2ครั้งหรือว่า6เดือนครั้งเนี่ย แต่ว่าหมอว่าถ้าสมมติว่าสุดๆจริงๆไม่ไหวไม่ว่างเนี่ยปีละครั้งก็ยังพอไหวนะครับมาเจอกันปีละครั้งคิดถึงทุกปีก็ยังดีนะครับ ไม่ต้องถึง2ครั้งก็ได้ครับ มีหลายคนถามว่าแล้วกินจุบกินจิบเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของโรคฟันผุมั่งครับอันนี้เป็นกราฟที่เขาทำวิจัยกันมานะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของวันและข้างบนก็เป็นความเข้มข้นของกรดที่อยู่ในช่องปากเนี่ยครับ อันนี้เป็นลักษณะของการทานมื้อปกตินะครับ คนเราทาน3มื้อใช่ไหมครับเช้ากลางวันเย็น อันนี้ก็ไล่ตั้งแต่8โมง9โมงเนี่ยคนนี้ประมาณ8โมงกว่าเขาทานอาหารเข้าไปความเข้มข้นของกรดก็จะสูงขึ้นมาแล้วผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะลงมาอยู่ระดับปกติถ้าเกินตรงนี้ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นระดับที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุแล้วนะครับ พอผ่านไปอีกสัก3ชั่วโมงก็จะ ทานอาหารอีกแล้ว กราฟก็จะสูงขึ้นมาอีกความเข้มข้นของกรดก็จะสูง แล้วก็ผ่านไปถึงช่วงเย็นก็จะ ทานอาหารเย็นก็จะสูงแต่ว่าคนนี้เนี่ยทานจุบจิบทานทั้งวันเลยทานตลอดเวลาเลยสิ่งที่พบก็คือว่า เอาข้าวเช้าทานรอบหนึ่งละสูง เดี๋ยว10 โมงทานเบรกก็สูงขึ้นอีกแล้ว11 โมงทานขนมขึ้นอีกแล้วเที่ยงยังมีมื้ออีกมื้อหนักบ่ายเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกไว้ว่า ยิ่งทานมากเท่าไหร่ก็เกิดความเสี่ยงต่อโรคฟันผุได้มากเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยในเรื่องของระดับการบริโภคเชิญครับ
พอดีผมเคย อ่านข้อมูลมาครับอาจารย์ครับเขาบอกว่าเรื่องของที่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับ
ครับ ครับ
ตั้งครรภ์ แล้วจะทำให้ฟันของคุณแม่เนี่ยผุ
ครับ
เขาก็บอกว่า เขาก็มีข้อสันนิษฐานสองสาเหตุก็คือ อันดับแรกคือลูกเนี่ยมาดึงแคลเซียมจากคุณแม่ไป
ครับ
แล้วอันที่สองคือเรื่องของการทานจุบทานจิบครับอาจารย์
ใช่ครับ
ทีนี้ผมอยากจะทราบว่าความจริงเรื่องของที่คุณแม่ฟันผุเนื่องจากตั้งครรภ์เนี่ยครับ
ครับ
เป็นเพราะสาเหตุอันนี้หรือว่าเป็นเพราะลูกดึงแคลเซียมครับอาจารย์
โอเค ก็สองข้อที่บอกมาก็คือมีทั้งถูกและผิดนะครับอันแรกคือที่บอกว่าแคลเซียมพอมีลูกหนึ่งคนจะเสียฟันหนึ่งซี่หรือว่าการดึงแคลเซียมไปเนี่ยอันนี้ คือปริมาณแคลเซียมได้รับการดึงจากแม่แน่นอนนะครับแต่ว่าเขาจะดึงจากส่วนอื่นๆเช่นดึงจากปริมาณแคลเซียมในกระแสโลหิตปริมาณแคลเซียมที่อยู่ในระดับกระดูกนะครับแต่ว่า ในส่วนของการดึงแคลเซียมจากฟันเนี่ย น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเลยถือได้ว่าการมีบุตรเนี่ยไม่ส่งผลต่อระดับการสูญเสียหรือว่าการเกิดฟันผุได้ง่ายในหญิงตั้งครรภ์นะครับ ประเด็นที่2ก็คือว่าในส่วนของการรับประทานจุบจิบอย่างเงี้ยฮะก็ใช่ครับตรงเลยนะครับเพราะว่าหญิงตั้งครรภ์ก็มีโอกาสที่จะรับประทานอาหารมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทานผลไม้ทานผลไม้ดองด้วยซ้ำก็ยิ่งเป็นกรดการเป็นกรดก็ส่งผลต่อการดึงดูดแคลเซียมได้มากขึ้นอีกประเด็นหนึ่งที่หมอตั้งข้อสังเกตก็คือในเรื่องของ พฤติกรรมคือในช่วง ของตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีการลักษณะของการอาเจียนได้ง่ายถูกไหมฮะพออาเจียนได้ง่ายปุ๊บปริมาณของกรดก็จะย้อนออกมาพอย้อนออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการสูญเสียแร่ธาตุกับฟันได้นะครับอันนี้ทำให้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยการดูแลความสะอาดในช่องปาก จะไม่ค่อยดีอ่ะเขาจะมีลักษณะของเหงือกอักเสบได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับมีลักษณะของการเกิดเหงือกอักเสบได้ง่ายกว่าคนทั่วไปทำให้ เกิดการดูแลความสะอาดได้ไม่ดีนักแล้วก็ฟันก็จะผุได้ง่ายกว่าปกตินะครับยืนยันนะครับคุณแม่ครับไม่ใช่ว่ามีลูกหนึ่งคนแล้วเสียฟันหนึ่งซี่ไม่ใช่นะครับไม่มีนะครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด นะครับโอเค ต่อนะครับเชิญครับเชิญ
ว่า สรุปว่าการที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย
ใช่ครับ
สาเหตุที่ฟันผุจริงๆก็เกิดจากเรื่องของสุขลักษณะการดูแลฟันกับเรื่องของ
ใช่ครับ
ลักษณะนิสัยการกินจุกกินจิบ
ใช่ครับ
แต่ภาวะที่ว่าลูกอย่ามาดึงแคลเซียมจากฟันเนี่ยแทบไม่มีเลยหรือไม่ใช่สาเหตุหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ โดยส่วนใหญ่ที่จะดึงกันเยอะๆก็คือดึงจากปริมาณของดึงแคลเซียมในกระแสโลหิตง่ายกว่าดึงจากฟันเยอะฮะไม่เขาไม่มาเอาในฟันเราหรอกฮะ ดึงจากเลือดดีกว่า เมื่อสักครู่นี้หมอพูดในเรื่องของโรคฟันผุแล้วนะครับ ก็มาดูในเรื่องของโรคเหงือกอักเสบแล้วก็ปริทันซึ่งพบได้บ่อยครับ ส่วนใหญ่สมัยก่อนเขาบอกว่าพบได้ในช่วงอายุเยอะๆนะครับคนแก่ๆจะเป็นโรคเหงือกอักเสบปริทันแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยในส่วนของเด็กหมอก็พบได้นะครับ นี่เป็นลักษณะของโรคเหงือกอักเสบปริทันนะครับ สาเหตุก็คือมาจากคราบจุลินทรีย์ซึ่งพบบริเวณแถวๆคอฟันร่วมกับการมีหินปูนนะครับจะทำให้เกิดภาวะรุนแรงยิ่งมากยิ่งขึ้น อันนี้ดูกลไกการเกิดนะครับ อันนี้เชื้อโรค ในช่องปากพวกเรามีอยู่แล้วทุกคนนะครับทุกคนมีเชื้อโรคหมดเลยไม่ว่าจะเป็นใคร การแปรงฟันหรือว่าการบ้วนน้ำยาบ้วนปาก ก็เป็นเพียงแค่การลดปริมาณเชื้อโรคเท่านั้นเองสักพักเชื้อโรคก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ เมื่อเชื้อโรคเนี่ยร่วมกับมีสภาวะหินปูนในช่องปาก สิ่งที่พบก็คือว่าจะเป็นลักษณะของเหงือกอักเสบครับยิ่งไม่ทำความสะอาดไม่แปรงฟันไม่ลดหินปูนเชื้อโรคก็จะทำงานได้เต็มที่ อาการแรกก็คือจะเกิดโรคเหงือกอักเสบ นี่คือลักษณะของโรคเหงือกอักเสบนะครับเดี๋ยวหมอจะมีรายละเอียดนะครับว่าโรคเหงือกอักเสบเป็นยังไงโรคปริทันเป็นยังไง ก็จะมีการปล่อยสารพิษออกมา เชื้อโรคก็จะมีการปล่อยสารพิษออกมาทำให้เหงือกมันอักเสบ ยิ่งแล้วถ้ายังไม่ทำความสะอาดยังไม่ดูแลต่อไปนะครับสารพิษก็ยังมีการ ขยายหรือว่ายังมีการปล่อยอีกมาเรื่อยๆก็ยังไม่ทำความสะอาดหินปูนก็ยังไม่ได้รับการขูดแปรงฟันก็ยังไม่ดีเชื้อโรคก็ยังไม่ได้รับการลดนะครับเหงือกก็จะมีการบวมมากยิ่งขึ้น สุดท้าย ก็จะมีการร่นของเหงือกแล้วก็ทำให้ฟันที่ยึดอยู่เนี่ยมันมีการ หลุดออกมาได้นะครับเมื่อสักครู่นี้หมอพูดถึงเรื่องของคราบจุลินทรีย์คราบจุลินทรีย์ก็คือเป็นคราบโปรตีนที่อยู่ในน้ำลายนะครับ พอเมื่อเราไม่ทำความสะอาดในการกำจัดพวกคราบน้ำลายที่ติดแล้วก็จุลินทรีย์ก็จะเข้าไปยึดไปเกาะอยู่ในฟันอย่างเหนียวแน่นนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะฮะลักษณะของคราบจุลินทรีย์มันเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยครับมองไม่เห็นนะฮะ หินปูนก็คือการที่มีคราบจุลินทรีย์เกาะตัวเป็นระยะเวลานานๆเชิญครับ
นะครับช่วงนี้จะมีโฆษณาเรื่องของ การที่ยาสีฟันย่อหนึ่งเนี่ยสามารถ ทำให้เกิดไบโอฟิล์มอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ไบโอฟิล์มนี่คือคราบของตัวจุลินทรีย์หรือเปล่าครับ หรือว่ายังไงครับ
โฆษณายาสีฟันใช่ไหมครับเขาบอกว่าไอ้เจ้าคราบไบโอฟิล์มไม่ครับ
ใช่ครับ
เขาบอกไบโอฟิล์มก็เหมือนกับเป็นการเคลือบ เขาใช้ภาษาโฆษณาเนาะว่าไบโอฟิล์มที่จาก ยาสีฟันใช่ไหมครับยาสีฟันเหล่านี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปยึดเกาะนะครับซึ่งความจริงเนี่ย Action หรือว่าหน้าที่ในการทำงานของยาสีฟันก็คือว่ายาสีฟันจะประกอบไปด้วยผงขัด สารแต่งกลิ่นสารแต่งรสแป้งเพื่อเติมให้มันมีปริมาณสารเพิ่มฟองนะครับ พอเมื่อเราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่ก็คือว่ากำจัดพวกคราบ พอหลังจากแปรงฟันไม่ว่าเราจะบ้วนปากบ้วนอะไรปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าคราบ เขาเรียกไบโอฟิล์มอะไรเนี่ยมันก็อยู่ถึงแม้เขาจะบอกว่ามีจริงนะฮะถ่ายรูปมาให้เห็นจริงแต่ว่ามันก็อยู่ไม่นานแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคงจะต้องเรียนว่าในส่วนของการดูโฆษณาหรือว่าการดูอะไรคงจะต้องพยายามเขาเรียกว่า อย่าไปเชื่อมากนะครับอย่าไปเชื่อมากหน้าที่ของเพราะว่ายังไม่มียาสีฟันชนิดไหนยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือสารเคมีใดๆที่จะสามารถป้องกันฟันผุป้องกันการเกิดโรคปริทันและเหงือกอักเสบได้นะครับถ้ามีก็ หมอก็สบายแล้วครับนะครับยังไม่มีครับยังไม่มี ถึงว่ามีก็อาจจะไม่นานนะครับ นี่คือเรื่องของนี่หินปูนนะครับนี่ภาพหินปูน เกิดจากแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำลายของเราเนี่ยครับเข้าไปเกาะแข็งอยู่ในบริเวณฟันนะครับแล้วก็เชื้อโรคก็จะเข้าไปสะสมอันนี้คือลักษณะของคราบหินปูน ปัจจัยที่ทำให้เกิดความรุนแรงของโรคเหงือกอักเสบแล้วก็ปริทันได้ก็คือ การสะสมของหินปูนในบางคนเนี่ยมีฟันซ้อนมีฟันซ้อนเกมากๆแปรงฟันได้ไม่สะอาดทำความสะอาดได้ไม่ถึงหินปูนก็จะเข้าไปเกาะตรงนั้นมากอะครับ ก็ทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นการสูบบุหรี่จะทำให้ เกิดคราบหรือว่าเกิดยางเหนียวบริเวณฟัน ก็ทำให้เชื้อโรคเข้าไปมีการสะสมได้มากขึ้นนะครับโรคเบาหวานโรคเบาหวานแปลว่า โรคเบาหวานจะทำให้พวกเส้นเลือดที่เข้าไปหล่อเลี้ยงบริเวณเหงือกเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับเกิดความคือเส้นเลือดอ่อนแอไว้ง่ายๆนะครับการลำเลียงเลือดก็จะไม่ดีหนึ่ง พอเขามีการอักเสบของเหงือกก็จะได้รับการรักษาได้ไม่ดีอันที่สองที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานก็คือว่าเชื้อโรคก็จะเข้าไปสะสมหรือเข้าไป คือโรคเบาหวานเนี่ยก็คือมีน้ำตาลในเลือดอะเอาง่ายๆมีน้ำตาลในเลือดพอเลือดไปถึงไหนปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคมันก็ชอบเชื้อโรคมันชอบน้ำชอบเลือดที่มีความหวานอ่ะก็ทำให้เหงือกอักเสบมัน มีปัญหามากขึ้นนี่คือลักษณะของโรคเบาหวานนะครับทำให้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับอย่างที่หมอเรียนไปแล้วก็คือในหญิงตั้งครรภ์เนี่ย ฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงก็เกิดความรุนแรงของโรคเหงือกอักเสบแล้วก็ปริทันได้แล้วก็ยาบางตัวเช่นพวกยากันชักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เกิดลักษณะของการอักเสบของเหงือกมากขึ้นได้แล้วก็การอุดฟันบางอย่างที่อาจจะมีปัญหาเช่นมีอุดฟันแล้วมีขอบเกินอุดฟันแล้วมีการ ซ้อนอะไรของวัสดุเนี่ยก็ทำให้เกิดการอักเสบได้นะครับ เรามาดูกันนะครับหลายคนสงสัยครับว่าเหงือกอักเสบกับโรคปริทันเป็นโรคเดียวกันไหมก็คนละอันครับเพียงแต่ว่าเป็นการดำเนินโรคที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะของเหงือกอักเสบก็คือว่ามีการ มีการอักเสบของเหงือกเฉพาะบริเวณเหงือกเท่านั้นนะครับมีการอักเสบเฉพาะบริเวณเหงือกเท่านั้น ลักษณะของเหงือกจะบวมแดงแล้วก็มีเลือดออกได้ง่ายเขาบอกว่าลักษณะของเหงือกธรรมชาติหรือว่าเหงือกโดยปกติของคนทั่วไปเนี่ยเขาออกจะเป็นลักษณะของสีชมพูเรื่อๆนะครับสีแดงสดเนี่ยไม่ใช่นะครับจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับสีชมพูเรื่อๆเขาใช้คำว่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดสภาวะของโรคเหงือกอักเสบแล้วเนี่ยอันนี้ดูจากภาพตรงนี้ก็ได้ครับจะมีลักษณะของการอักเสบแดงๆบริเวณขอบเหงือกสิ่งที่จะสังเกตได้ง่ายก็คือว่าเวลาที่เราแปรงฟันแล้วมันจะมีเลือดออกอะฮะพอแปรงฟันแล้วมีเลือดออกอันนี้ก็ถือว่าเริ่มที่จะมีลักษณะของโรคเหงือกอักเสบแล้วนะครับ พอ รอยโรคดำเนินไปนะครับมันก็จะเป็นโรคปริทันปริก็คือว่ารอบๆนะครับปริแปลว่ารอบๆทันก็แปลว่าฟันโรคปริทันก็คือว่าโรคที่เกิดขึ้นกับอวัยวะรอบๆฟันนะฮะอวัยวะรอบๆฟันก็คือเหงือกเยื่อยึดปริทันกระดูกเบ้าฟัน นี่คือลักษณะของโรคปริทัน มักพบว่าฟันที่มีปัญหาก็จะมีอาการโยกนะครับเป็นสาเหตุการสูญเสียฟันในผู้สูงอายุสังเกตได้ง่ายๆครับนี่คือฟันปกติเหงือกก็ยังสวยงามเรียงตัวดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโรคเหงือกอักเสบแล้วเนี่ยจะเริ่มมีเลือดซึมๆและมีเหงือกบวมๆช้ำๆแดงๆแล้วครับ นี่คือลักษณะของโรคปริทันอักเสบดูจากภาพตรงนี้ก็ชัดครับ มีการทำลายของกระดูก รองรับรากฟันมีการทำลายของเหงือกเหงือกก็จะร่นลงมาอย่างเห็นได้ชัด หลายคนสอบถามว่า ทำไมฟันเขายาวขึ้นเนี่ยหมอก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ยาวขึ้นนะฮะคือเหงือกท่านนะมันล่นลงมันก็เลยมองเห็นฟันมันยาวขึ้น นะครับแล้วถามว่าพอเหงือกมันล่นแล้วเนี่ยจะทำยังไงมันจะกลับขึ้นมาไหมหมอก็ต้องเรียนว่าไม่ขึ้นนะครับ ล่นแล้วล่นเลย นะครับถ้าจะให้มาปิดช่องว่างเหมือนเดิมก็คงจะต้องใช้วิธีการศัลยกรรมตก